น้องธีร์-น้องพีร์ถือพวงมาลัยไหว้พ่อบีมแม่ออยน่ารักปนชุลมุนนิดๆสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีและภรรยาคนสวยออยอติพร และเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฮอตสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้หลังมีลูกแฝดน้องธีร์-น้องพีร์ และเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารักอย่างน้องอัยวาน้องอัญญา เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆแถมอาเฮียฝาแฝดน้องธีร์-น้องพีก็ยังหลงรักน้องสาวสุดๆล่าสุดทางด้านบีมกวีได้ออกมาโพสต์คลิปสุดแสนจะน่ารักของลูกแฝดน้องธีร์-น้องพีรดน้ำดำหัว พ่อบีมแม่ออยและคุณตาคุณยายในเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทั้งแฝดโตและแฝดเล็กได้มากันในทีมชุดไทย น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยทีเดียวส่วนบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความอบอุ่นปนชุลมุนจะน่ารักขนาดไหนไปดูกัน เลย